นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ในบาลีพุทธเจ้าใช้คำว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเรา โยมไปดูได้ว่าสามคำนี้ไม่มีใน อภิธรรม อภิธรรมที่12เล่มของพระไตรปิฎกโยมเสิร์ชไปจะไม่เจอสามคำนี้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ดังนั้นจะอยู่ในแต่สุตตันตปิฎกเพราะสามคำนี้เข้าใจยาก มันจะเลยมันจะผ่าน ดังนั้นเขาจะสอนกันสุดแค่อนัตตา แต่ในพระสูตรเนี่ยโยมจะเห็นว่าพระเจ้าตรัสต่อจากอนัตตาคือ เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา มันจะต้องสรุปอนัตตาได้ว่าเห็นอนัตตาแล้วยังไง เห็นอนัตตาแล้วจะเห็นสามตัวนี้ นะ จะสรุปได้ว่ามันกับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน ปฏิปทาเนี่ยพระเจ้าเรียกเป็นปฏิปทาอันหนึ่งเลย เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะ สักกายะหรือสักกายันตะ ความเข้าไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเนี่ยจะหมดไปเพราะ ปฏิปทาตรงนี้ นะ ทีนี้ถามว่า โยมถามว่าใช้ตรงนี้เลยได้ไหม ต้องไปดูว่าผู้เจ้ามีสอนไหมว่าใช้ตรงนี้เลยได้มี นะ คนที่ใช้ ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือสักกายะเนี่ย ผู้เจ้าเรียกพวกนี้ว่าพวกยิงไกล เปรียบเนินเหมือนนายขมังธนูเนี่ย นะ พวกยิงแม่นหรือยิงเร็วเนี่ยพวกนี้คือเห็นเกิดดับเห็นอริยสัจสี่ พวกนี้เรียกพวกยิงแม่น พวกยิงไกลเนี่ยพวกนี้เห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา นั้นโยมสามารถใช้ปฏิปทาตรงนี้ มาในการประพฤติปฏิบัติตั้งแต่แรกได้เลย นะป้อนสัญญาเข้าไป เจอรูปก็นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณากายก็กายไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ป้อนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ เหมือนโยมป้อนว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดมันดับ ถามว่าการป้อนตรงนี้เสียหายไหมไม่เสียหาย พุทธเจ้าเรียกว่ามันเป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา ป้อนสัญญาตรงนี้ได้ประโยชน์ วิชาความรู้จะเกิดขึ้นเข้าใจไหม นี่พระสูตรทั้งนั้นเลย นะ พุทธเจ้าตรัสไว้หมดเลย นะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในจักรพระโอษฐ์5เล่มนี่แหละ นะ